อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับบารมีพระใหม่ Channel นะครับวันนี้เรามีพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับเป็นเหรียญนั่งพานรวยพันล้านนะครับ อ่ามีมาชมความสวยกันสองเหรียญนะครับ อ่า องค์นี้นะครับจะเป็น สัตตะนะครับเนื้อสัตตะ ลงยาลายธงชาตินะครับ อ่านี่ครับสัตตะลงยาลายธงชาตินะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่นะครับ เป็นงานลงยานะครับ สวยงามนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ หลวงพ่อทองนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่เกจิ อาจารย์ดังนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับจะเป็นเนื้อ นวะนะครับนวะเป็นงานหน้ากากนะครับหน้ากากเงินนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงิน รวยพันล้านนะครับ ต่อโค้ด ทอทหารนะครับตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ต่อโค้ด number เลขโค้ดองค์นี้นะครับหนึ่งสามสองเจ็ดนะครับ อ่า นี่นะครับสวยงามนะครับสวยงาม เป็นนักงานหน้ากากนะครับหน้ากากเงินเนื้อนวะนะครับ ตรงนี้ลงยาลายธงชาตินะครับก็ น่าเก็บทั้งสองรุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่น่าเก็บทั้งสองเหรียญนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับน่าเก็บ น่าเก็บทุกเนื้อนะครับ สำหรับหลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่ เป็นศิษย์เอกของเกจิอาจารย์ดังนะครับก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่านะครับตอนนี้ราคา เช่าหานะครับก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยนะครับก็ เก็บ สะสมนะครับได้นะครับ เก็บสะสมได้นะครับ หลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ น่าเก็บมากนะครับสำหรับรุ่นรวยพันล้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด อ่านี่นะ กดไลค์นะครับกดติดตาม ช่องบารมีพระใหม่ Channel ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกับพี่ทุกท่านด้วยนะครับผม ติดตามไปนะครับว่าผมจะมีพระเครื่อง ของพระอาจารย์ท่านใดนะครับมาแบ่งปัน ความสวยให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ